สบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ มื้อนี้นี่ก็มาฮับชมช่องน้องดำป้าลุง นี่น่ะปลานี่แหละนี่คักนะ ถืกปลาใหญ่ป้าลุง ปลาจีนบ่พ่อ
ปล่อยบ่ ปล่อย ได้เอา
บ่ปล่อยก็ยาวเลย จะปล่อยไว้แล้วมันสิเอา
ปลาบ่มีเกล็ดป้าลุงเอ้ย
โอ้ย ลืม ตัวมันบ่มีเกล็ดนะ มันหม่นอยู่ได้แล้วนะ ข้อยเอาขึ้นมา หม่นอยู่ในหม่องอันนี้ มันได้ออกนะ
ตึกแหนะป้าลุงเอ้ย คือมืดฮะ
อากาศกำลังตกดิน
คนลบตึกน้องลงปลาบ่อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ
อะไรวะ มันมีปลาขอได้เลย มันคนบางอย่างเลย สิงุ้มขึ้นมา มันคนงุ้มนำ ไปทางนี้ โอ้ย
ตึกแหป้าลุงเลย
มันที่ยังเราถีบมัน เราถีบมันนะ
งุ้มอยู่จังหวะนี้ อย่าลงได้ เด้ พ่อน้องดำถืกปลาป้าลุงเอ้ย
ปลาขาวมัน
โอ้ มันกัดให้ลุง
เอาปลาขาวมัน
แล้วก็เอาบัวไป ได้บ่
ฮะ
จะเอาอยู่
หมอ เย็น
ของยังพูด
ยืนนี่ก็ได้ ปลาขาวมันตัวหนึ่งป้าลุง ปลาขาวมันตัวใหญ่ นี่นี่ พ่อ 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 โอ้ ตัวใหญ่อะลี พูด
พี่มาถ่ายทางพี่
จุ่มก่อน จุ่มก่อน
มาซูมก็ได้ นี่ครับว่าพี่รถนะ ได้ไปตัวหนึ่ง นี่ลูกจ้อยนี่ดิ ตึกปลา ตึกปลา ตึกปลายามแลงๆ ไม่เอาหว่านด้วย ให้ดินเป็นตากล้องให้ก่อน สิหว่านแหเบิ่งนี่ หว่านแหบ่เคยมาดอก ได้อยู่
ปูน
ทุกคน
เฮ้ย ไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่กูป้าอันพอน้องดำอีก
ทุกคน
เฮ้ย นี่มาฆ่าขาดแท้
ให้เอาบันขาดได้ ลุงเขาจะใหม่เลย
แฮลุงบัวแฮพ่อบ้าน
แห่หน่อยๆบ่ได้กินดอก
โอ้แฮน้อยเละเฮานี่มักตึก ตอนนี้เฮากำลังสิตึกลงไปเนาะ
ตอนนี้น้องดำน้องดีเป็นตากล้องน้องดำอยู่ป้าลุง
เฮ้ยมุ่นใจกัน
มันตึกเฮลงไป
ก็คือจำ
เป็นได้คืออยู่อ่ะ
คือตึกอยู่นะ โอ้ยตึกจะตึกเนี่ย ตึมห้อย
<laughs> บอกให้เราก่อนบ่จัก
ฮะ
บอกให้เดอัน บ่จอยตึกบ่จัก
บ่มัน
ยาเป็นพองดำก่อน
พอน้องดำตึกไปหาผู้ไหวเลย
กูเห็นปลายังก่อนแหละ
มาบ้านเก่าอยู่ปะจ๊ะ
ผู้พองดำตึกเลยป้าลุง ถือบ่ลุง น้องอื่น สบายดีป้าลุงแน่
ปลาจีนน่ะบ่ออกดอก
สบายดีป้าลุงแน่ นะถืออีแหละสิป้าตัวเก่าอยู่บ่ยังน่ะ
ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
มืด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 
มานี่ฟันเขามัน
มัน
ออกแล้ว
น้องดำถือป้าลุง ลุดแล้วลุดแล้ว
ออกแล้ว
เธอได้ให้เป่า
มันบ่มีตัวเดียวดอก เมื่อกี้นี่ก็ถือแต่มันรุดนะ มันรุดไปน้องกี้นี่ตัวบักใหญ่เลย ว่าลูกดับตึกกับมีแนวอยู่ได้มา แถวนั่นแหละเฮาอ่ะ
บ่ทันบ่
เมื่อกี้มันรุดออกจากแหไปเนาะ และมันต้องอยู่แค่นี้แหละ
หวานแหนั่นน่ะ
ถือกระบะ
โอ้ย มันจะเอาสลามมาใส่นี่ เล็กไปหว่านนะพ่อน้องดำ ผมจะได้ลาย
ไปเอาขึ้นมาแล้วไปบัดนี้
เอา
ถืกบาดหนึ่ง กะหลุดซ้ำ บ่ได้
ซ้ำ แบบว่าแฮงลูกหนักเด้ แฮงลงเลย ปักก่อน
ช่วงนี้มันอยู่มืดๆ ป้าลุง แต่เป็นส่องมา เดี๋ยวฉลามมานี่
บ่มีแล้ว
โอ้ย บ่ได้ค่าแฮแค่นี้เนาะ
ถืกปลาโลด
เอาเลยแม่
โอ้ ถืกใช่เนาะ ซีนมานี่แล้วนี่
ไม่ใช่
มารถแล้วป้าลุง
รถแล้ว
ตัวแรก ตัวแรกของน้องดำ ตัวที่สองมันตัวแรกบ่ได้อีก
เนี่ยมันใส่ของนะ
ถืกปลาโลด ปลาโลดเลย
ฟอนนะครับ เองนะ สิถ่ายลงติ๊กต็อก
ค่ะ มันค่าเฮนนี่แหละวะ
ยิ้มยิ้ม เออ ตึกบ่
ปลาโลด
ตึกบ่
เอ๊ะ
ตึกเอง
มีปลาโลด ได้ปลาโลด ปลดยากแท้ได
โอ้ย ดึงออก ไผสิดึงออกทางนั้นมัน เอาออกทางหัว
ดึงหัวพี่
แม่นบ่
โอ้ย ปลดปลาโลด เอาออก เอาทางหัวพี่ นี่เขาจับนั่นนี่ มันสุดเหี้ยแม่งเลย นี่เบิ่ง นี่เบิ่งนะ
เยอะคือเก่งเด้อว่ะ
ปลาสาปลาโลด
ออกเป็นนี้
บอกคือๆ แล้วนี่
ให้คล้อง ให้คล้อง
เอาแหละ มันอยากขาวอะไรพอได้นี่
ได้ปลาตัวหนึ่ง น้องดำตึกก็ได้
นี่เนาะ ปลาของน้องดำได้ ปลายังเนี่ย
ปลาขาวมันกับปลาจีนหัวใหญ่
โอ้ย สองตัว
หัวมันก็อิ่ม
โตมันต้องกิน โตมันต้องกิน
ถืกใช้ได้เมื่อกี้นี่ก็ได้
ถืกบ่ล้นแล้ว หอย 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 หอย
อย่าฟ้าว เอาบนดีๆ ก่อน กูกายหอยบอกค่ะ
งุมอีกแล้ว งุมอีกแล้ว
ใส่งุมได้ ไป ถืกค้อน ถืกค้อนแล้ว เดี๋ยวจังนาทีก่อน
10
ฮะ
10
10 แล้วก็พักไปเมียนกระตาม มาฮอดเฮือนแล้วป้าลุงอะ ปลาตัวใหญ่เลย สามตัว ป้าลุง มื้อนี้ก็สิได้สมมาพาควรแน่เนาะป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็แบบส้มซองน้องดำนั่นเนี่ยป้าลุง ขอบคุณล่วงหน้าไปแล้ว สบายดี